สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้คุณอยู่กับช่อง แพนด้า โฟน นะคะสำหรับวันนี้สุภักจะมาสอนวิธีการสร้างรูปภาพเราให้เป็นการ์ตูนผ่าน ChatGPT นะคะซึ่งวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำในคอมได้นะคะ และก็สามารถทำได้ในโทรศัพท์ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นรูปตัวอย่างนะคะของสุภักนะคะที่ได้สร้างจาก ChatGPT นะคะลายเส้นนี่ถือว่าคมสวยเลยนะคะ เท่ากับนักวาดดังๆเลยนะคะ ChatGPT ดียังไงนะคะ สามารถสั่งงานได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ยังแก้ไขงานได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สาม ครั้งนะคะหมดแล้วคุณก็มาทำต่อในวันพรุ่งนี้ได้นะคะ
ถ้าหมด
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ สามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะทุกคนขั้นตอนแรกของการทำรูปใน ChatGPT นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปใน Google นะคะเอ่อให้เราพิมพ์คำว่า ChatGPT นะคะ หรือว่า จี พี ที Chat ก็ได้นะคะ จะภาษาไทยก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะอ่าพิมพ์เข้าไปเลยนะคะอ่าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้กดคลิกหนึ่งทีนะคะ หรือว่า Enter ก็ได้นะคะอาจะมาเข้าสู่หน้านี้นะ ก็จะมีให้เห็นสองบรรทัดเห็นไหมคะ ChatGPT ให้เราเลือกอันที่หนึ่งก็ได้ หรือเลือกอันที่สองก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะอ่าก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะ ให้เรามองหาตัว Login นะคะอ่าจะอยู่ที่ขวามือนะคะอ่าเข้าไปที่ ChatGPT นะคะอ่ากดหนึ่งที่นะคะ จะมาเข้าสู่หน้านี้แล้วเห็นไหมคะ ในหน้านี้มันก็จะมองที่ขวามือนะ มันจะบอกว่าเริ่มต้นใช้งานเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสมัครปะสมัครเข้าใช้นะคะ สุภักตาไม่ค่อยดีนะ ให้เราถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะคะ ก็ไปทำการกดสมัครให้เรียบร้อยนะ ซึ่งวิธีการสมัครไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่กรอกอีเมลนะคะ แล้วก็กรอกเอ่อรหัส รหัสที่เราตั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่วันเดือนปีของเรานะคะ แล้วก็ใส่ชื่อที่จะเข้าล็อกอินนะคะ แค่นั้นเองนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดสมัครแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะอ่ะก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะ ใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครกดสมัครข้างล่างได้นะคะ หรือว่าใครสมัครแล้วก็ล็อกอินนะ อย่างของสุภักเนี่ยจะล็อกอินด้วย Gmail นะคะ ใครจะล็อกอินด้วยอะไรก็คลิกไปตามนี้เลยนะคะอ่ะเห็นเนาะอ่ะสุภักกดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะเอ่อในส่วนของหน้านี้นะ มันก็บอกว่ามีอะไรให้ฉันช่วยหรือนะคะอ่ะตรงนี้เลย และหลังจากนั้นก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมมันก็บอกว่าถามอะไรก็ได้นะคะอ่ะเห็นไหมซึ่งต้องแจ้งให้ทราบโดยเบื้องต้นก่อนนะคะว่า ChatGPT เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าภาพการ์ตูนเอ่อหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ดี หรือว่าจะเป็นไอ้การ์ตูนอะไรนะ Art Toy อะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะทำในเรื่องของแผนการเรียนการสอนได้นะ หรือว่าคิดการบ้านให้ได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่องของวิธีการทำการ์ตูนกันดีกว่านะคะ ซึ่งอาจจะใช้ภาพตัวเองทำหรืออะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพมานะคะ ก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยนะคะ เลือกภาพนะคะ อาจจะเป็นเลือกภาพเชื่อมต่อจาก Google Drive นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับ Microsoft นะคะ หรือว่าจะเป็นอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะอ่าสุภักจะใช้จากรูปจากคอมพิวเตอร์นะ ก็จะคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะคะ อ่ะก็ทำการเลือกรูปที่เราต้องการนะคะเอ่อสุภักจะใช้เป็นรูปนี้ละกันนะคะอ่าโอเค แล้วก็กด Open เลยนะคะ ได้รูปแล้วกด Open เลยนะคะอ่ะก็จะเป็นรูปนี้นะคะ อ่าตอนนี้รูปก็ทำการอัปโหลดอยู่นะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ สุภักจะใช้คำสั่งพิมพ์ลงไปตามนี้นะคะ ว่าช่วยเปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นแนวการ์ตูนสไตล์สตูดิโอจิบินะคะเอ่อให้หน่อยเอาขนาด เก้าคูณสิบหก นะจ๊ะอ่าคุยน่ารักเลยนะคะ หลังจากนั้นสุภักก็จะมากดตรงนี้นะคะ เครื่องหมายลูกศรชี้ตรงไปเนี่ยนะคะหนึ่งทีนะคะอ่าโอเค หลังจากนั้นภาพตัวอย่างนะคะ ก็พร้อมกับข้อความที่เราพิมพ์ไปก็ขึ้นมานะคะ
แปลว่าคำสั่งที่เราสั่งไปถูกส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อ ChatGPT เนี่ยน่าจะประมวลผลอยู่นะคะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะ ChatGPT ก็มีคนใช้งานเยอะนะ ดังนั้นก็ต้องรอให้มันสร้างภาพอาจจะนานนิดนึงนะคะอ่ะโอเคค่ะ ภาพที่สุภักสั่งให้ ChatGPT สร้างก็มาเรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการคลิกไปหนึ่งทีนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราชอบให้เราทำการกดคำว่าบันทึกนะคะ ตรงขวามือสุดเห็นไหมคะ ลูกศร อ่า คลิกหนึ่งทีนะคะ อ่า มันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการเลือกโฟลเดอร์นะ สุภักก็จะ เซฟไว้ใน เอ่อเดสก์ท็อปแล้วกันเนาะ ก็กดคำว่าเซฟเลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ถ้ารูปนี้เซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่ซ้ายมือสุดนะคะ จะมีรูปกากบาท อ่ะ กดกากบาทออกไปเลยนะคะ อ่า ได้หนึ่งรูปแล้วนะ อันนี้สุภักยังไม่ค่อยชอบใจนะ เพราะว่ารูปคนข้างหน้าเนี่ยก็คือฟาริดาเนี่ย รูปการ์ตูนเขาจะดูน่ารักกว่าข้างหลังนะคะ ก็คือรูปสุภักนะ สุภักก็เลยจะพิมพ์เพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ สุภักก็จะพิมพ์เพิ่มไปว่าเอาใหม่ เอาให้สวยกว่านี้ น่ารักกว่านี้นะคะ อืม เห็นไหม คือประมาณว่าอิจฉาคนหน้านะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องไปเกรงใจมันนะ ไอ้ ChatGPT เนี่ยมันเหมือนหุ่นยนต์ เราสามารถสั่งอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สุภักออกคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็จะทำการคลิกหนึ่งทีตรงลูกศรชี้ขึ้นที่เดิมเลยนะคะ เพื่อเป็นการออกคำสั่งมันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ออกคำสั่งเรียบร้อยนะคะ ภาพที่ประมวลผลก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ อ่า มันก็จะดูน่ารักน่ารักแบ๊วๆเป็นสไตล์ จีบีนะคะ อ่ะสุภักชอบก็กดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ เพื่อดูรูปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการคลิกที่ลูกศรด้านขวาสุดนะคะ อ่า หนึ่งทีนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกเหมือนเดิมนะคะ อ่า กดเซฟเลยนะคะ เรียบร้อยก็ทำการคลิกซ้ายนะคะ เพื่อเอาลูกศร เอ่อ กากบาทออกนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ยังไม่หายสะใจนะคะ สุภักก็จะทำการเอารูปนี้นะคะ ไปทำเป็นสติกเกอร์ไลน์อีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ ChatGPT นะคะ เป็นตัวคิดคำประกอบภาพการ์ตูนไลน์ของเรากันดีกว่านะคะ สุภักเลยพิมพ์เข้าไปนะคะ ว่าอยากให้หาข้อความทำสติกเกอร์ไลน์จำนวน เก้า ข้อความ ช่วยคิดหน่อยจ้า
แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ ChatGPT ตอบกลับมานะคะว่าแน่นอนเลยนี่คือไอเดียข้อความสำหรับทำสติกเกอร์ไลน์แบบน่ารักน่ารักจำนวน เก้า ข้อความที่ใช้ได้หลากหลายอารมณ์ หนึ่ง Morning สอง เขาขอโทษนะ สาม เย่สำเร็จแล้ว สี่ กำลังไปจ้า ห้า คิดถึงนะ หก งอนแล้วนะ เจ็ด หิว เอ่อ แปด ก็คือฝันดีนะจ๊ะ เก้า คือรักที่สุด อ่า นี่นะคะได้ข้อความ เก้า ประโยคเรียบร้อยแล้วนะคะ สุภักก็จะนำรูปที่เอ่อทำสติกเกอร์ไลน์นะ เอ่อมาอัปโหลดนะคะ ก็คือรูปนี้นะคะ รูปเดิมนะคะ หลังจากนั้นสุภักก็จะพิมพ์ตามนี้นะคะอ่าช่วยเปลี่ยนภาพนี้ให้กลายเป็นการ์ตูนแนวสีน้ำน่ารัก พร้อมใส่ข้อความสติกเกอร์ไลน์ด้านบน ทำแบบพื้นหลังโปร่งใส เอา เก้า รูป เก้า แบบน่ารักน่ารักเด้อจ้า อ่า พิมพ์ไปแบบนี้นะคะไอ้เจ้า ChatGPT มันก็ตอบกลับมานะคะว่าจัดให้เลยจ้า ก่อนจะเริ่มแปลงภาพเป็นสีน้ำพร้อมข้อความแบบสติกเกอร์ไลน์ทั้ง เก้า แบบ ขอถามนิดนึงนะจ๊ะ อ่า หนึ่งก็คือข้อความแต่ละแบบจะใช้ตามที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นเช่นภาษาถิ่นน่ารักน่ารักฮาฮา สองคือสไตล์ภาพสีน้ำอยากให้โทนสีออกแนวหวานหวานใสๆหรือว่า character น่ารักน่ารักกวน สามคือท่าทางหรือสีหน้าตัวการ์ตูนให้ใช้จากภาพเดิมทั้งหมดหรืออยากให้แปลงสีหน้าท่าทางให้เข้ากับข้อความแต่ละอัน อันนี้ก็คือขี้เกียจตอบโต้อะไรมากนะคะ อยากลองภูมิก็เลยบอกว่าจัดมาเลยจ้า และรูปที่ได้ก็คือรูปนี้นะคะ <laughs> ตะแงวมารูปเดียวเลยนะคะอ่ะคลิกดูก็คือมีรูปเดียวเลยเป็นเอ่อ พี เอ็น จี นะ แต่มารูปเดียวนะคะ อาจจะมีผิดพลาดหรือเข้าใจกันผิดนะคะ เพราะว่าเขาถามทวนมาแล้ว แต่ว่าเราขี้เกียจตอบเนาะ ขี้เกียจพิมพ์ตอบนะคะ ก็อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันใหม่ดีกว่านะคะ
สุภักก็เลยพิมพ์กลับไปกวนๆนะคะว่าทำผิดละ เออเขาก็ตอบกลับมานะคะ ChatGPT เนี่ย เออมันก็ซึ่งข้อความมันเยอะนะ เป็นการทวนคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะ เออแต่สุภักก็ขี้เกียจแล้วนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนคำสั่งในการแชทอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งรอบนี้สุภักลองมาแล้วนะคะ ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้สุภักขออนุญาตเปลี่ยนรูปเป็นเซตใหม่นะคะคำสั่งที่เราจะพิมพ์นะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนภาพเป็นแนวการ์ตูน สาม ดี เสมือนจริง น่ารักน่ารัก เพื่อที่จะทำสติกเกอร์ไลน์พร้อมท่าทาง เก้า แอคชั่น ให้เข้ากับคำขอพื้นหลังใส ไฟล์ พี เอ็น จี โดยมีคำเหล่านี้ประกอบ ก็จะเป็นคำภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมี หนึ่ง Meow Meow สอง ซี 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 สาม Bye Bye สี่ Good Night ห้า Cut เอ่อหกก็คือ Angry นะคะ เจ็ด ก็คือ Hello แปด OK เก้า Kiss Kiss นะคะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ภาพ สาม ดี ที่เราสั่งไปเป็นแบบสติกเกอร์ไลน์นะคะ เก้า ชุด เก้า แบบนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า ก็น่ารักอยู่นะทุกคน เห็นไหมมันก็น่ารักดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจสุภักนะคะ สุภักก็เลยพิมพ์กลับไปว่า สวยแต่ลองเปลี่ยนเป็นสไตล์ จี บี Studio เอา เก้า รูปแบบนี้เลยนะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ น่ารักไหม ก็จะเป็นสไตล์ตาโตหัวโตอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งภาพพวกนี้นะคะ ก็เป็นไฟล์ที่สามารถเอาไปใส่ในแอป เอ่อ ไลน์ นะคะ แล้วก็ทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ได้นะ โดยที่ไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นผลงานที่เราคิดและสั่งหุ่นยนต์ใน ChatGPT สร้างขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถนำไปทำขายได้ด้วยนะ เออ แล้วก็ยังสามารถใช้ลายเส้นในการวาดการ์ตูนใน ChatGPT นะคะ ได้อีกหลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลายการวาดแบบสีน้ำนะคะ หรือว่าสีน้ำมันผ้าใบนะคะ หรือว่า เอ่อ จะเป็นรูปล้อเลียน รูปขายหัวเราะอย่างเงี้ยนะคะ การ์ตูนขายหัวเราะสมัยก่อนเนาะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ South Park อะไรเงี้ยปะ The Simpsons อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอะไรอะแนวการ์ตูนมังงะก็ได้นะคะ ใครชอบแบบไหนก็ลองไปประยุกต์ใช้ประยุกต์ทำกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ สำหรับวิธีการใช้ ChatGPT ในการสร้างภาพวันนี้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับสุภักในช่อง Panda Phone ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
แพนด้า โฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว